ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาเก็บเห็ดอีกเนาะค่ะ เก็บเห็ดก็บ่ค่อยมีผู้เบิ่งดอก แต่ว่าเก็บไปจั่งซั้นล่ะ อยากเก็บ เก็บไปเรื่อยๆ ลมแฮงๆ พายุลม เห็ดไข่ เห็ดไข่ นี่ก็เห็ดดิน มันเฒ่ากัน เอาบ่ได้ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วก็เอาบ่ได้ เห็ดกระดักกระเดียนต้น กินบ่ได้ก็เห็ดกระดักกระเดียน เผิ้ง ดอกงามอยู่ คือจั่งฝนสิตก โอ้ย เพิ่นคือบานเบิด มันเฒ่าเบิด บ่ได้อยู่ต้น ลมแฮงแฮง ลมเป็นตาย้านตาย้าน โอ้ย เพิ่นเฒ่าแล้วเอาบ่ได้ มีบ่ บาน เผิ้งถืกฝน ฝนตกเมื่อคืน อยากบานแล้ว บ่ได้มาหลายมื้อ สองมื้อ สามมื้อ เบิดแล้วบ่เห็ดเผิ้ง เฒ่าหลายเนาะ เฒ่าหลายมันเอาบ่ได้ เก็บเห็ดผอเนาะค่ะ นี่เห็ดผอ เห็ดผอฝาย คันมีฝนเพิ่นก็ออกอยู่บ่เซา ที่ว่ามันแก่ มันบ่แก่เด้อค่ะ เอาแต่ละ นี่ค่ะ อ่อนๆ อยู่ค่ะ เห็ดผอ เพิ่นออกใหม่ หยับไปเด้อเจ้า เห็ดดินกับเห็ดไข่ เดี๋ยวเห็ดผอใส่ได้บ่ หยับไปพุ้นนะ เอา ว่ามันเห็ดผอ สิเห็นคือลงคุดังพวกแรกก็ ไสเนาะ บาดข้าตะเหลียวเบิ่งโทรศัพท์ บ่เห็นดอกเห็ด ยังบ่เห็นหุง ไปเก็บเอาฮอดขี้หิน ไปใส่เบิด เบิดแล้วบ่นี่ ถืกฝนเพิ่นก็ขึ้น เอาเนาะเอเงะ ไคอยู่รถเพิ่นบ่มาเหยียบ นี่รถเพิ่นมาจอดไว้ รถเขาเจ้ามาเก็บเห็ดคือกัน เบิดแล้วบ่ ได้หม่องละส่ำนี่ก็ไคก็บ่ได้ บ่ได้ไปป่น มีแต่ดิน ดินหลายหลาย ดินโอบ โอบเห็ดผอ อายุมันเก็บเห็ดผออยู่ โอ้ย มันก็เก็บยาก มันเป็นขี้หิน อ้าว บีบแตกซ้ำ ถืกขี้หินมันเก็บยาก แตกเบิดละ หม่องนี้ย้านแม่นฮอยรถเหยียบแต่เก่า มันเลยแตก แต่รถบ่เหยียบมันก็สิเอาได้ เก็บเห็ดผอไปป่น ไปป่น รถคือจอดอยู่นี่ เจ้าของไปไสน้อ แต่หม่องละกัน เดี๋ยวหาอีกก่อน คือบ่เห็นอีกเบิดแล้วบ่ ไปเฮากะคุ มาเบิ่งหม่องใหม่ก่อนนะ นี่แม่นบ่นี่ แม่นอยู่จ้ะ สองไข่ นี่แม่นบ่ คือเห็ดอุยุ โอ้ย ได้แต่เห็ดผอก็พอคุ้มแล้วตัวนี้ ผอไปป่น ผออันนี้มันบ่ค่อยเห็นหุ่ง ตาดีๆ ตาบ่ดีก็บ่เห็น ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ๆ หม่องนี้มีไข่เดียว ข้าหาแต่เห็ดผอนี่ล่ะ เห็ดดอกบ่คันไปเก็บ น้อยรถเพิ่นก็ขี่มานี่ติ เหยียบแอวเจ้าของที่นั่งเก็บเห็ดอยู่กลางหนทาง เห็ดก่อน นี่บ่แม่น ได้ไข่เดียว ได้ ท้องฮ้องจอกรถ แม่นบ่ รถเหยียบ รถเหยียบแตก มันก็บ่ได้ ได้ไข่เดียว หาหม่องอื่นต่อ ได้พอป่นล่ะ หลายเติบแล้ว พอ หาหม่องใหม่ หาเก็บเอาแต่เห็ดผอนี่ล่ะ เอา กินบ่ได้ น้อยก็แตกอีก เห็ดผออยู่ขี้หิน เก็บยากยาก เห็ดผออยู่ขี้หินมันแก่น บ่แม่น โอ้ย โอ้ย บีบมุ่นเบิด มันก็บ่ได้ตั๊ว <laughs> เก็บเห็ดผอ หาเห็ดผอไปป่น เก็บแนวนี้ละ <laughs> มาหาโลดหาได้ป่น โอ้ย บีบแตกเบิดเลยเดี๋ยวนี้ ว่าแม่นก้อนขี้หินขวดขึ้นไปแม่นเห็ดผอ ข้อยก็ว่ารถผู้ใดว่าซั่น บ่ ได้ โอ้ย ได้พอแกงแล้วเด้นี่ ขวดเอาแต่อยู่นี่ละ หนทางนี่ละ มันนั่นเป็นยุ่งเป็นยุ่งอยู่ ขาวๆ คันฝนตกยามใดมันขึ้นโลดตัวเห็ดเผาะนี่ มันบ่คือหมู่
มันจะดอกแตกมัน แตกอันฝนเซอะมันออกเนาะ ฝนเนาะ
จกซะแม่นล่ะ นี่ นี่หมู่นี่ นี่ นี่ จังซี่นี่ นี่แม่นเบิดต้น
นี่สังเกตเบิ่งเนาะ
นั่นจกเอา
โอ้ย บ่รู้จักแล้วเนาะ จังซี่ติ
จก จก นี่
คือพ่อ
นี่แม่นเบิดต้นนั่น จก จก
อันนี้ฝน
ข่อยจกจนข่อยเก็บเล็บมือได้เด้
แม่นอยู่เดียว ออกอยู่นำขี้หินมัน
แม่น จกเอาโลด
เอ้ย แค่สิคิดพ่อเบิ่ง
บ่ได้ไปป่นตัว พี่แม่นเบิดพี่ พุ่น โอ้ อุดรูดอิดเลียดอยู่นั่น
นี่ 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 นี่
มาจก พุ่นเล็บมือข่อยออกเบิด ข่อยจกขี้หิน
นี่ว่าซั่น
นั่นล่ะ เป็นก้อนอยู่นั่น
เออ โอ้ย
แซงขี้หินขึ้น
แม่น มันอยู่นำขี้หิน
โอ้ เห็ดเผาะหิน
เห็ดเผาะหิน สองมื้อสามมื้อกันฝนตกมันออกโลด
เอ้า ไปก่อน
ใหญ่ๆ แล้วฝน
ใส่ละมัน ใส่อีกเหรอ ง่ายเนาะ
นี่แหละ มันออกยุ่มเทื่อละซ้ำนี่แหละ บาดเฮาก็ย่างหาไปนำสองข้างทาง มันก็สิยับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ
โอ้ย มันก็คงจกยากขี้หินเลยคักเนาะ
ไปหาไป
จกยากเหรอ ซั่นข่อยจกจนนั่นเล็บข่อยฉีก
มันก็อยู่นำขี้หินเนาะ
เห็ดเผาะขี้หินเนาะ
เห็ดเผาะหิน
เผาะหินก็อยู่นำหินแหละ พี่เด้ซุ่มบ่หิน
เขาก็เห็นนี่เด้อบัดนี้ เกิดมาเขาก็พอ
พี่ซุ่มหนึ่ง
มาหัดนำอีสนเลยเด้อบัด
นี่มาเก็บเอาซุ่มนี่บ่หิน หรือมันมีจักดอก เห็นบ่ล่ะ นี่อันบ่เห็น
อันบ่เห็นก็มีบ่
นี่ดิอันบ่เห็นน่ะ
โอ้
ก็สิไข่ใหญ่ ตรงนี้เป็นขาวๆ บ่ใหญ่ ก็มาเก็บจังซี่แหล้วผู้เดียวข่อย นั่งเฝ้าอยู่นี่
บ่คิดพ้อเบิ่งไปไปไปมาอยู่เต็มเก็บ
นี่มันเป็นก้อนอยู่
โอ้
บ่เห็นจักเทื่อแล้ว
นั่น
ดอกใหญ่เลย
<laughs> ก็ว่ามาเบิ่งเอาแต่เห็ดผอไปป่นกับพ่อว่าซั่นดอก คันฝนตกสองมื้อสามมื้อมาโลด มื้ออื่นเจ้ามาเบิ่งอีกโลด
โอ้ มันก็ขึ้นคือเก่า
แม่น ขึ้นอีก ซุมมันบ่คันใหญ่มันสิขึ้นอีก แต่ว่ามันสิบ่ขึ้นหม่องเก่า มันสิหยับไปอีก มันก็พอได้ป่นอยู่เด้ข่อยว่า แซ่บกว่าป่นเห็ดไข่อยู่เด้
จกเบิ่งมือของมือเนาะ
โอ้ย ข่อยจกจนข่อยปวดเล็บ เขาเจ้าประกาศอีหยังวะ
ประกาศบริจาคเงินไปซอยบุญกฐิน
สิกลับแล้วเนาะค่ะ ลมแฮงๆ ลมหนาว สิบ่มีฝน ลมบ่แฮงเลย ค่ะ ก็ได้อยู่เนาะค่ะ ก็มาเก็บเอาแต่เห็ดผอเนาะค่ะ เห็ดดอกก็บ่ได้เก็บ เวลามันหน่อยเนาะค่ะ เก็บเอาแต่เห็ดผอไปป่น ค่ะ สิกลับแล้วค่ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ